สวัสดีค่ะ พ้อกับสาวอีสานอีกแล้วค่ะมื้อนี้สาวอีสานพาเฮ็ดเมนูอ่อมหมูใส่บักหุ่งค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเรามาเบิ่งเลยค่ะว่ามีหยังแหน่เนาะก็สิมีตะไคร้ค่ะพริก ผักอีตู่ค่ะพี่น้องแล้วก็หมูนะคะ แล้วก็ขาดบ่ได้ก็คือมะละกอนะคะ ส่วนเครื่องปรุงนะคะก็สิมีน้ำปลาร้าค่ะน้ำปลาผงชูรสแล้วก็เกลือค่ะ เดี๋ยวเรามาเฮ็ดกันเลยค่ะแซ่บๆนัวๆ เดี๋ยวรอหมูสุกนะคะ เดี๋ยวมาปรุงกันค่ะ ปรุงค่ะ ใส่น้ำปลาพี่น้อง น้ำปลานะคะ ใส่เกลือจ้านิดนึงค่ะ ผงชูรสค่ะ เคล็ดลับความแซ่บค่ะพี่น้อง ข้าวคั่วค่ะ ผู้ใดเบิ่งจบคลิปนะคะจั่งสิรู้เคล็ดลับความแซ่บของสาวอีสานนะ ข้าวคั่วนะคะพี่น้องบ่ได้บอกไว้ต้นคลิปนะคะ มันจะหอมนะคะคันเราใส่ข้าวคั่ว สุดท้ายค่ะ ใส่ผักอีตู่ค่ะพี่น้อง หอม เรียบร้อยค่ะ ซิมเอาแซ่บพี่น้อง ชิมนะคะ แล้วแต่นะคะ ผู้ใดมักรสใดก็ซิมค่ะ สุกเรียบร้อยค่ะ เมนูอ่อมหมูใส่หมากหุ่งค่ะพี่น้อง โอ้ย หอม หอมข้าวคั่ว เคล็ดลับความแซ่บนะคะ ต้องใส่ข้าวคั่วนะคะ ผักอีตู่ก็หอมหอม จักหน่อย จักหน่อย น้ำ มาค่ะ แซ่บๆ นำสาวอีสานค่ะพี่น้อง